สวัสดีครับ จุดแรกครับผม จุดแรกนะครับ จุดแรกได้6ตัวนะครับผมตัวหนึ่งกำลังลามตัวหนึ่งลามอยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวก็ไปเอาครับผม นี่ได้6ตัวนะครับเดี๋ยวตัวหนึ่งท่านได้ปลดออกดูนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวสิปลดออกก่อนนะครับ เพราะว่า ขึ้นจุดแรกนะครับเพราะว่าทีมงานบ่ได้ยิงนะครับก็เลยต้องได้ลงมา ย้ายจุดนะครับเพราะว่าได้6ตัวนะครับจุดนี้ครับยิง ถึงเบิด เก่านะครับ ยิงไปเก้าเทียนะครับแต่ว่าได้6ตัวนะครับนี่แหละครับ6ตัวปลานิ่น5นะครับแต่ก็ไอช่อนใหญ่1นะครับ ไอช่อนใหญ่มากนะครับเกือบโลนะครับไอช่อน นี่นะครับไอช่อน เกือบโลนะครับสำหรับไอช่อนนะครับ นี่นะครับ ทีมงาน บ่ได้ยิงนะครับได้ยิง2ตัวนะครับฆ่าไว้แล้วก็เลย ได้ลงมานะครับ กันย้ายต้นไปน้ำเลยนะครับเพราะว่ามันได้ยิงหลายนัดแล้วนะครับ ยิง9นัดแต่ว่าได้6ครับผมเดี๋ยว ตัวที่6เดี๋ยวสิไปเอาอยู่นะครับพุ่น มันอยู่ทางพุ่นนะครับ ค่า ป่าอยู่นะครับเพราะว่ามันของนะครับ เดี๋ยว สิไปเอากันครับ ครับ เดี๋ยวไปเอาตัวที่6กันครับนี่แหละครับไม้ก็ได้ครับผม ไม้เป็นเชือกลำเปล่านะครับเชือกลำเปล่า ครับผม โอ้ลืมปลดเสียก ทางดากเรือนะครับโอ้ตาย เดี๋ยวไปบ่ได้เลยครับต้อง มัดไปนะครับ วันนี้ก็ขึ้นต้นนี้แหละครับขึ้นต้นนี้แหละขึ้นไปสูงบ่ได้นะครับเพราะมันมีแตนครับผม ขึ้นต้นนี้ล่ะอันนี้ก็สิ ลงมาเพราะว่าทีมงานเขาบ่เห็นป่าแล้วนะครับสำหรับต้นของทีมงานนะครับของผมก็ยังพอได้ ตุนๆมาเท่านึงอยู่นะครับแต่ว่า ช็อตนิ่งนั้นยังบ่ทันได้ ลงให้เบิ่งนะครับ สิลงแต่ตัวปลานี่สะก่อนนะครับปลา ได้6ตัวเดี๋ยวไปเอาตัวที่6ก่อนนะครับ นี่ฟองไว้อยู่นะครับ ของไปอยู่ครับ ตัวที่6ครับ ไม้ ก็เป็นไม้ปลาไม่หลาบนะครับมันเลยของในจังน้อยนะครับคันบ่มีเรือก็ ลำบากนิดนึงนะครับอันนี้ อาศัยว่า มีเรือนะครับ ก็เลยเอาเรือเขามาเอา ครับผม เฮ้ยบ่ได้เขามาปรุงนี่บ่ได้ นี่ เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ครับ บักโบเลยนะครับ เดี๋ยว สิเบิ่ง ตัวที่หกนะครับ เบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ ตัวที่หก นะครับผม ของหญ้า ของต้นไมยราบนะครับ ของต้นไมยราบไป มันเป็นจั่งซี้ ครับ จับสายดึงขึ้นมา นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่หกนะครับ ก็ตัว สมควรนะครับ สำหรับตัวปลานะครับ ก็บ่ถึงกับว่าขี้ร้ายนะครับ นี่นะครับ ตัวปลา นะครับ สำหรับตัวที่หกครับผม ครับ คลิปนี้ก็คือให้เบิ่งตัวปลาซื่อๆนะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ ฝาก กดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อครับผม เพราะว่าเป็นช่องใหม่ครับผม แต่ก็เป็นช่องที่ เพิ่งจะหัดเฮ็ดลงยูทูบครับผม ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ